เพื่อนๆมาดูแมวกันดีกว่า น่ารักจังเลย สามเดือนแล้ว อืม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  แมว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  อืมอืม <laughs> อะไรลูก ไอตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวนี้ทำไมมันหลบอยู่ตรงเนี้ย อืม นี่อะไรเนี่ยเอ๊ะ อืม อุ้ยแมวตัวนี้สีฟ้า แมวสีตาสีฟ้า ไปไหนละอืม อืม จะเล่นกับน้อง จะเล่นกับตัวนี้ จะเล่นกับตัวเนี้ย ไปนู่นแล้วไม่กู ไม่คุ้น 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 เพื่อนดูอะ น่ารักสุดเลย นะ น่ะ อืม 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 ทำไมอ่ะ เนี่ย มานี่ ไปนู่นละ ไปนู่นละ อืม ฮะ แม่แม่อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ใช่เปล่า ไหนดูสิ ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ อืม นี่เพื่อนๆ นี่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  ตัวนี้น่ารักที่สุด อันนั้นตัวพ่อมันเหรอ เพื่อนๆมาดูแมวตัวนี้สิ น่ารักมากเลย อืม เล่น เล่นหาง เล่นหาง อืม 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 น่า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  แมวแมว อืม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  โอเค เอ็นดูที่สุด เอ็นดูที่สุด อืม อืมอืม ดูดวงตาก็ดิ ดวงตาสีฟ้านะ ดวงตาสีฟ้าด้วย อืม พี่ดูนะ ดูนะแม่เห็นไหม เห็นไหม สีฟ้าด้วยนะ น่า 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 อืม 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 ไปไปไปจะเล่นกับลูกมึง นี่ เมียวเมียว อืมอะไรลูก ทำไมกลัวอะไรหืม ลูกเราอ่ะลูก เมียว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  เมียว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  เพื่อนเพื่อนดู แมวเหมียวน่ารักจังเลย เมียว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  <laughs>
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แมวยังไม่คุ้นนะคะ เดี๋ยวไว้ถ่ายใหม่ ขอบคุณค่ะ